การขาดทุนของคุณอาจจะไม่ได้มาจากการวิเคราะห์ผิด แต่มาจากกับดักของรายใหญ่ เทรดเดอร์ส่วนใหญ่มักไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังเป็นเหยื่อของ Market Manipulation หรือการปั่นราคาแบบจงใจ คือการที่กลุ่มทุนขนาดใหญ่ เช่นธนาคารหรือ Hedge Fund พยายามดันราคาให้เคลื่อนไหวผิดไปจากกลไกตลาดปกติ เพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเอง และนี่คือ สาม เทคนิคที่รายใหญ่ใช้ล่าเงินในพอร์ตของคุณ เทคนิคแรก StopHunt คือการดันราคาไปชน Stop Loss ของรายย่อย ที่มักจะวางไว้ตรงจุดสำคัญ เช่น ตามแนวรับแนวต้าน พอกวาด เอส แอล หมดปุ๊บ ราคาเนี่ยก็จะลากกลับทางเดิมอย่างรวดเร็ว สังเกตได้จากแท่งเทียนที่เกิดไส้ยาวๆผิดปกติแบบนี้ เทคนิคที่ สอง FakeBreakout หรือการเบรกหลอก รายใหญ่เนี่ยจะดันราคาให้เหมือนกับว่าราคาเนี่ยกำลังจะทะลุแนวรับแนวต้าน ล่อให้เทรดเดอร์เนี่ย follow ตาม แต่สุดท้ายราคาก็จะย้อนกลับไปทางเดิม เทคนิคสุดท้าย Pump and Dump อันนี้คือปั่นข่าวดี ปล่อยข่าวลือ เชียร์ให้คนแห่ซื้อ พอราคาสูงได้ที่ก็เทขายทิ้ง แต่ท่านี้ไม่ค่อยเจอในตลาด Forex เท่าไหร่ จะเจอบ่อยในหุ้นหรือคริปโตมากกว่า แล้วการปั่นราคาเนี่ยผิดกฎหมายไหม ถ้ามีหลักฐานชัดเจนว่าตั้งใจปั่นก็ผิดเต็มๆค่ะ แต่การพิสูจน์เจตนาเนี่ยมันยากมาก เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็จะเป็นแค่การซื้อขายปกติของรายใหญ่เฉยๆ สุดท้ายถ้าอยากรู้วิธีเอาตัวรอดจากกับดักเหล่านี้ กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยค่ะ